คร่าวเจ้าสุวัตบทถ้วน 7 สัตตาปะตังกำยังบ่แล้ว ก้อยฟังเต๊อะแก้วแม่บัวกดเก็ด บทนี้แหละเป๋นบทถ้วน 7 จักเด็ดแต่ใบสาขากิ่งก้าน ก้อยดักฟังหื้อสุดเสียงทาน นิทานธรรมพระพุทธ ก้อยฟังก่อนสารเน่อยอดคนมนุษย์ จักเล่าตานขีญา พาตอนเต๊าอันต้องเตียวหานางปาตุมมาหลอดเติงเถิงหั้น โยชน์ยาวเข้าไก๋บ่ใจ้ของสั้น เถิงเมืองนางแม่ยักษ์ กั๋นเดิกพอดียักษ์นอนหลับพัก เจ้าย่องพายเหมือนแมว เจ้าสุวัตย่องสอดไปแผว ต๋ามจ้องแนวสีวดีบอกหื้อ ยอดจินจายป้อคำนักตื้อ เถิงหอนางสุกกะลัก สีวดีอยู่ท่าเจิญจัก กองเจิงเจ้าไปเติง กั๋นเจ้าสุวัตลัดลอดไปเถิงสะหลีเล่าเลิงอันแม่อยู่ท่า ยื่นมือหาจุ่งจับจ่องจ้วา เกี่ยวกอดเอาสวาไส้ จุ่งเอาเจิงเจ้าหน่อเมืองเงาไท้ ขึ้นสู่ห้องหอนาง ถอดถอนแส้ก่อนประตู๋ขวางตี้หอโฮงนางสุกลักษณ์หน่อเนา สีวดีก้อยใก้ไขเข้า ก้อยตกตี๋นเบาสดสั้น ถาบเถิงประตู๋อันถ้วนเจ็ดจั๊น ไขไปเปิงใบบาน เจ้าสุวัตอดแป๋งใจ๋หาญ ก้อยย่องก้อยก๊านลอดเถิงในห้อง เจ้าข้านิ่งใจ๋ลำเปิงจ้องจ้องว่าสมคะเนธานี ต๋าหันเหยบ่กว่ามือจี้ กูบ่ลางกั๋วใคร ดังนางผู้นี้จักต๋ามวิสัยต๋ามใจ๋แห่งกูดังลือก็ได้ กูจักกระตำเยียะเหมือนบ้าใบ้ บ่ใจ้กองดีแต่เจื้อ บ่ควรจักแฝงใฝ่ฝันฟักเฟื้อ ยามเปื้อนพงหลับนอน เจ้าเข้ากองลักและเข้ากองหลอน บ่ใจ้ทิพยาธร บ่ควรจักลาง กูจักปกแม่คำปวนหัวห้าง จักปากป้องก้อยฟังหลายเตอ นางสุกลักษณ์หลับมิดเปียงต๋าย พาองค์นายขดตั๋วเข้าใก้ ก้อยตบก้อยตี๋เฮียกฮ้องใจ๋ใจ๋ ยุกยู้น้องถ้วนเจ็ดตี๋ สุกลักษณ์หน่อนงเจ้าจี หลับมิดนี้เหมือนสะหลีหมอนแก้ว เยียะหลับแก้มฟันคิงปันแอ่วแล้ว ตื่นลุกมากุมกว้า วาดมือหาเจ้าอยู่ว่าว่า ว่าเป๋นเผ่าผู้ได้จา จักว่าเต้าธิราชปิดต๋า ว่าพามาดามาฮ้องเฮียกข้า มืดมัวดำบ่ได้หันหน้า เป๋นคนใดใค่ฮู้ จักว่าขวัญนางไปล่าเล่นจู้ ไปแอ่วสู่ใจ๋ใดจา เจ้าสุวัตว่าบ่ใจ้ใผ ยอดมาโนในหัวใจ๋สาวลา หมู่เตวดาเอาต๋นตั๋วข้ามาสมสู่แป๋งกิ๋นกู้ ปี้ว่าใส่ใจ๋นางยังใค่ฮู้ หากจักแจ้งวันลูน นางล่ำปิดล่ำเปิงป่องปูน ว่าเจ้าต๋นบุญเตวดาป่าเต้า คนโยยาบ่หลอนมาเข้าหอกู้นางดังนี้ เต้ไปบนจ่องจูงจักจี้นำผัวหื้อกู้นาง เจ้าสุวัตจื้นจมใจ๋ขว้าง กำแขนนางนาฏน้องไว้มั่น มือสลวมกอดคอเน่าฟัน เกี่ยวคอจมฝักเฟือ ญิงกับจายกั๋นได้ทุกเนื้อ เหมือนข้างด่างหิงไฟ หล่นลวดฮ้อนเปียงไฟหล่นไข่ เสื่อมไปไหนบ่ขุ่นอยู่ได้ ลวกปูนใดก็ก๋ายเป๋นใบ ลากาลวนฮ้อน มาโนหัวใจ๋ขมุกมุ่นย้อน ไฟหากไหม้ใจ๋คิง บ่จ้างคะนิงตังอื่นไหนได้ ก๋านญิงจายหากฮู้ สองสีเนกั๋นฮ่วมกองจู้ บ่กึ๊ดหลอดโดยไตวาย เจ้าสุวัตหน่อเมืองสมสายกับหน่อนงนายสุกลักษณ์หนุ่มเนา สองสงวนเปตเปียงเมาเหล้า ผืนธงปอตอดละ สองเป่าสวยสอดซ่อนองค์กะ ปอลูกเส้นจุมา สุกลักษณ์แม่ไหลลือต๋า เปียงก๋ายาจักละหล่อนลอน หัตถยาแม่ไหวหวั่นคอน ป่าลืมคิงมามอย เจียมตั๋วต๋นแม่มาแต่น้อย มาเถิงถูกหันหัวที ยอดนารีบ่เกยถูกต้อง เหมือนนกน้อยถูกปืนยา สองอึดอ้อนล่ำวอนเจียรจา ปียาภาล่ำไลหลายทาน สองสีเนสองจ๋าปากต้าน สองกำแปงเมียดมัด สองฮักกั๋นอย่าตุ้มอย่าซัด หายแก่ยาฝนลม เวรจ่องจักหนองนาวมาสม หื้อได้เจิญจมสองสมสู่สร้าง ตี้หอมนเตียนผาสาทหลังกว้าง สนุกเจยจมกิ๋นกู้ กั๋วเปื้อนมาหัน กั๋วต้านมาฮู้ สองสองสู่ยินดี กั๋วฮุ่งแจ้งส่วนเสี้ยงลอยถี่ ปี๋เดือนเหยบ่ใค่หื้อแจ้ง ดังแป๋งเป๋นดังกึ๊ดหมายมั่น จักแป๋งไปเอาผีหลุด จักเอา 2 3 4 เดือนมาหยุด หื้อเนื่องโดยคืนเดียว จักอยู่เสื่อมซ้อนนั่งนอนกุมเกี่ยว สงวนจุบจมฝักเฟื่อเฟื่อฟัน บ่หนาและงายแหนมอดอยากกั้น ตังหมากปูยาข้าวน้ำ บ่หนาในเยื่องใดในซ้ำ สองอึดอ่อนซอแซ พระอาทิตย์ห้ามเฮืองหัวแป๋ ไก่ขันแสแลเจ้าจ๋าถี่ถ้อย ถอดเอาแหวนตำลงใส่ก้อย สุบมือนางนาฏน้อย ยอดยิ่งเล่าแม่กรกิ้วจ้อย ซ้ำเกิดหื้อใจ๋เมา สู่ก๋านฮักแม่อินลงเหลา ว่ายอดใจ๋เฮาป้อคำนักตื้อ แหวนยังมือก็ยังถอดหื้อ ย้อนโป่งใจ๋วางแขมคัก ปั้นกู้นางหากได้ฮ่วมฮัก เติมป้อแม่ห้ามบ่ฟัง ใจ๋ได้ระวังบ่หมายเสียได้ จาตินี้บ่ลาไหน ในคืนนั้นรุ่งแจ้งเถิงขวาย ยังมีปี้จายแห่งนางหน่อเนา เมื่อนอนกับปิต๋าใฝ่เฝ้า ปิ๊กปอกมาเตต้องมาสู่เกหาหอโฮงแห่งน้อง ยกย่างขึ้นหอมา นางแล่นต้อนปากตานเจียรจา แล่นมาว่าประตู๋อยู่ท่า ว่าจีติเหยพระปี้เจ้าข้า เหตุลางมีคืนนี้ ขอปี้เจ้าเมือไวบอกจี้ ไขบอกหื้อบิดา ในคืนนี้ปูนงืดนักหนา พาอินตาลงจากแหล่งลา เอาเจ้าต๋นบุญมาส่งหื้อข้า ก๋างตี้นอนนางวัดไว้ เจิญปี้จิติเมือไวเต้าไท้ พระจึงเงาบิดาจิติลูกเต้าได้ยินกำจ๋าภาคีนิยาน้องญิงกล่าวตาน เมือไวบิดาบ่บังลับก๋าน ต๋ามกำมีน้องใจ๊ เวลามติราจาตันไท้ ขานตอบโดยกำดีว่ากั๋นมีแต๊เป๋นโจคดีหลี ความสุขจักมีจิ่มนางลูกหล้า แต่นี้เหย 7 วันไปหน้าจักกระตำมังคละ หื้อแต่งฝูงคนโยธาปะละ แหนแห่เฝ้าลุ่มลา จ้วยกั๋นปี้ปักอำปักฮักษาประตู๋ตวาลา หื้อแต่งคนเฝ้า อย่าหื้อใผนับออกนับเข้า กั๋วเกิดความภยะ อย่าเอากั๋นได้ปามาตะ ฮักษาแลด้านและสาว จิติปี้เต้าเมื่อบอกน้องสาวกะเกณฑ์เจ้าเปื้อนป้องอยู่เฝ้า ฮักษาปาตีนางน้องหน่อเนา ทุกค่ำเจ๊าหน่ออำภา ตั้งแต่นั้นใผบ่ลาสาผาสาทธิดาบ่หื้อใผเข้า เต้ามีแต่สององค์นายหน่อเนาในหอเม่นใจ๋นัดน้อง บ่หื้อใผไปผาใสปากป้อง แต่สองเจ้าเจยบาน เปียงดั่งไก่น้อยตกบุงข้าวสาร แต่สององค์คานบ่มีใผใก้ อ่อยวอยกั๋นบ่สุดเสียงใด สองขอดแป๋งขอดฮัก จักกล่าวสันใดก็ต๋ามใฝ่มัก เยาะหยอกเล่นไปมา และเจ้าสุวัตจึงจักเจียรจากับนงผงาเปื้อนป้องแอมข้าง ว่าสายใจ๋เหยตี้แป๋งใจ๋กว้าง ความผาถนาปี้มีใฝ่มัก คือว่าของอันปี้หากฮัก ชอบใจ๋ข้าเจียงจิน คือว่าม้าอันปี้เกยขี่ปิ่น เป๋นของเจียงจินเกยขี่ต้องเต้า หลอนยังมีม้าขี่แห่งเจ้า อันลุ่มลาเลี้ยงไว้ ปี้ขอยืมกับแก้วแก่นไท้ ขอเล่งเล่นสักที สุกะลักหน่อนงสาวจี บอกว่ายังมีม้าป้อแห่งข้า มีก๋ำลังเร่งแรงแข็งกล้า ใส่ข้อกังขังไว้ กันปี้เป๋นเจ้าเกยขี่เกยใจ๊ จุ่งไปเหลียบพายเล็งดูเตอ เจ้าสุวัตยินกำเข้าหู จึงผายใจ๋จู้กำเกี่ยวเกี่ยวไก่ ว่าฮ้ายปูนได้คะแนนปี้ได้ ยุบลูบกำไปปัด ก็เป๋นม้าดีเล่งเล่นแจ๊บจับ ขี่เล่งเล่นสว่างสว่าง มีวันนึ่งนั้นเจ้าลงหอขวางไปต๋ามจ้องตาง เล็งหันม้าเจ้า ยังในคอกเหล็กก็ย่องไขเข้า เอายาต๋าลูบไล้ แส้เขื่อนเหล็กก็ถอนถอดค่าย ไขเปิดเปิงตั๋วลา เร่งเร็วบ่จ๊า เจ้าแล่นเข้าหาอาสาอาจากัณฐักมาเจ้า มีน้ำต๋าไหลหลั่งลงจากเบ้า ย้อนได้กาปัดปัด มาปะปบกั๋นอกเจ้ากังกัด ยุบมาเจ้าลูบกำว่า อ้ายปี้มาได้มาตกค่ำ คอกเหล็กมืดดำเมินนานใจ๋น้อย ดังเมียจายปัดไปหายจ้อย จักไปตางใดบ่ฮู้ ปาตุมมาแม่ลากิ๋นกู้ ผานยับใดกำไป ดังข้าน้องไท้ตุ๊กข์ยากเหลือใจ๋ สายอาลัยมีไหนบ่แจ้ง เป๋นตี้บุญผีจุงซ่วยแซง มาปะปบปานปี้มา น้องมายินดี ปานได้ขึ้นฟ้า ใสสว่างหน้าใจ๋มา กัณฐักมิ่งมา จึงจักเจียรจาว่า อนุจาเจ้าหัวใจ๋ข้า ยักษ์ผีเข็ญบาปฮ้ายใจ๋กล้า ยับปี้มาขังไว้ เยียะลือบ่เป๋นผีเข็ญได้ใจ๊ บ่ได้ขี่หลังข้าบ่จู มันไล่ยับกั๋นลากกั๋นถู ความอินดูมันหาบ่ได้ จู๋วันจู๋คืนปี้เต้าอยู่ไฮ่ หาน้องอยู่ตังวัน เจ้าและม้าก็จึงจวนกั๋น ยอละยันเหาะเหินภายดัน ผาสาทยักษ์มีไหนเยียะไปไก๋หั้น ผายสำเนียงดายักษ์ กล่าวกำกล้าหาญโปโลปักสัก เป๋นกำฮาวกำจา ว่าดูรายักษ์ผู้วิบากหนา เต้าเอาจิ๊นป๋ามาเลี้ยงต๊องใส่ไส้ จั๊นฟ้าสวรรค์มึงอย่าหวังใก้ อย่าหวังได้ไปจบปบ เต้ามีอบายอเวจีนรก หากเป๋นต้นเป๋นเฮือน ลูกมึงนั้นเล่นจู้สะเสริญ หากมีมาเมินมึงบ่ฮู้แจ้ง สุกกะลักแม่จันฟองแป้ง เป๋นเมียกูบ่ฮู้ ลูกสาวมึงอันลักเล่นจู้ ปุ้นเผิดหน้านี้อาย มึงปู่ยักษ์บ่ฮู้เหมือนต๋าย อยู่บ่ได้กิ๋นข้าวเลี้ยงใบ ถ้านี้เหยหวังกูจักไก้จักละลูกมึงห่างไว้ ลูกสาวมึงเหมือนดั่งดอกไม้จักเหี่ยวแห้งหาวลม ก้อยดูเต๊อะปู่ยักษ์หัวปม มึงก้อยอยู่ดมอาจ๋มก้อนขี้ ส่วนต๋นกูบ่หลอนอยู่นี่ จักหนีไปปันเดี๋ยวนี้ พระบุญเฮืองวาดมือเก่าจี้ หื้อมาเจ้าเหินบน พญายักษ์ได้ยินก่อนกม เหมือนไฟลนหัวใจ๋วูไหม้ จักอยู่ในกิ๋นในบ่ได้ บังเกิดความโกธะ คอมเมนต์ตั้งตั๋วเกิดโดยมานะ ตั๋วสั่นเสียงงันงัน จึงเฮียกฮ้องจิติมาปั๋น อาชญารีบปันเป๋นอันฮ้อนไหม้ หื้อขานคนเสิก 300,000 หื้อได้ลำสะกั๋นจายหมู่ยักษ์ เหาะเหินบนสาสนแล่นจัก เสียงโห่อ้อมตุกปาย ยักษ์พ่องนั้นถือเอาค้อนหวาย ลางพ่องสะปายค้อนยาวค้อนก้อม ลางพ่องก็ถือหอกเงี่ยงหอกซ้อม แบกจะเลยดาบงาว เสียงอืดตือมีนั้นซาซ้าว วงแวดเกี่ยวจู้ปาย เจ้าและม้าก็บ่กั๋วต๋าย ดีดจกวักวายยักษ์หงายแผ่หน้า ธนูสิงห์วาดยิงยักษ์กา ต๋ายและกำและห้อย ม้าดีและกำล้มต๋ายบ่น้อย จ๋าอันใดและปัน เจ้ายกดาบติ๊บแก่นกล้าสะกั๋น ไล่เลยฟันยักษ์แล่นเป๋นบ้า ยักษ์จิติแล่นป้ายเร็วหน้า หนีบ่ตันงวักว่า เจ้าจึงสัญญาบอกห้ามปี้ม้าว่าผู้นั้นอันปี้เมีย ขอปี้ม้าอย่าฆ่ามันเสีย เหตุว่าปี้เมียบ่ควรดีฆ่า แม่นเป๋นสันใดอินดูต๋าหน้า ขอปี้ม้าป่อยมันไปเต๊อะ ยักษ์ไปก้านแตกเต้นหลำไหล พ่องจ๊าพ่องไวแล่นคืนเป๋นฟ้า พ่องจ๊าตกหลังพ่องไวตกหน้า หนีขึ้นเมืองบอกต้าว เวลามาติใจ๋เฟือนฟังฟ้าว ซ้ำจัดหมู่ฮาวเร็วปัน กัดก๋างแก้นมากมวลเต๋มตัน ไล่เลยหื้อตันยับเอาตวงได้ พญายักษ์ผิดใจ๋ หรทัยวูไหม้ แถมลีปนปออาลาน กิตติลือนั้นสำเนียงสะต้าน เถิงหูเจ้านางนาย สุกกะลักกำฮักบ่หาย ขอป้อนางนายแล่นตวยห้องเจ้า ขอหื้อผัวนางครอบคืนต้องเต้ามาเป๋นเก๊าสืบเมืองเฮาเต๊อะ ป้อนางนั้นลำไลกวนเก่า ฮ้องด่านางเล้ากำฮ้อนกำไหม้ ว่าอี่สุกกะลักมึงสังมาใบ้ บ่ฮู้พญาเรื่องฮ้าย คนอากาศตี๋นแขวนต่างแดนต่างค่าย มาสะนากูบ่ได้ ตี้นั่นขุนยักษ์มีมากหลวงหลาย จ๋ำนางนายเมืออยู่หอห้อง สุกกะลักยังใจ๋เจ็ดข้อง ขอไปตวยสุวัต พญายักษ์เฒ่าด่ากำก้อมกำสัตย์ ขับไล่หื้อจ๋ำคืน หมู่ลีปนยักษ์ ล่นแล่นพับผืนพ่องตบ มืออึนสะสืนหวนก้อง เสียงโกลาหลเนืองนั้นตั๋วห้อง เลยพระองค์สุวัต ดังตั๋วพญาอาลาแก่นกัด พัดเข้าใก้องค์นาย เจ้าสุวัตวาดดาบคมผาย ฟันคอปอพายปุดตกสะบั้น แข้งขาหัวตี๋นตกดินแห่งหั้น ยามนั้นเล่ากึ๊นขุม สะปะองกะมันคืนมาสุม เตาะต่อจุมนุมเป๋นตั๋วไล่เจ้า หมู่ยักษ์ตังหลายลู่ไหลหลังเต้า หกบินบนกวัดกว้า เข้าไล่เปิบเป่าจ่องจวาเอามา เจ้าวาดดาบกาฟัดฟัน ตกลงลุ่มแผ่นดินถมตัน จะอันร้อยอันปันเมี้ยนมอนมวยเสียง ยักษ์จุมบ่ต๋ายหม่นหมองหน้าเมียง นับไล่เลยซาวๆ หน่อพระบุญเฮืองเจ้ายกดาบง้าวกวัดแกว่งอ้อมตัดฟัน เจ้าและม้าเล่งแรงเปียงกั๋น กวาดกวัดฟัน วาดว่ายสีหน้า ยักษ์ตั๋วหาญต๋ายกับดาบกล้า ขาดอินทรีจีวิต ถูกสะหลีกั๋นใจ๋ดาบกล้าดวงปิด ปุดขาดบั้นตกดิน สะล่างปูยักษ์เปียงถูกก้อนหิน ตกลงดินซ้ำติดต่อตั้ง เป๋นตั๋วคืนจุกยืนสะลัง เหลือแฮงมันอ่อนเฟือ ว่าจายนี่หนอเป๋นเจ้าจะเจื้อ หนแห่งห้องตังใด หมู่เฮาฮบยินเหลือวิสัย จึงใจ๊มนต์ไฟหื้อไปเผาไหม้ เจ้าเป่าเป๋นฝนมืดบนดับได้ หายเย็นไปบ่ฮ้อน พญายักษ์เฒ่าซ้ำกวัดแกว่งค้อน สวาทยายหื้อบดบน หื้อแต่งมืดกุ้ม บ่หื้อหันหนเป๋นฝนตกลง หื้อมัวมืดกุ้ม หื้อเป๋นหมอกเหมยเมฆะมาหุ้ม หนาวเหน็บเย็นฟาดฟัด เจ้ากุมารเป่าเป๋นลมปัด หื้อหายเหือดแห้งยามเดียว พญายักษ์ยืนคอเล็งเหลียว ผ่อหาตางเตียวมันแล่นวกหน้า ตะแลงเปศตนเป๋นคนอยู่ท่า หื้อเหมือนบิดาป้อเลี้ยง จากำอ่อนหวานเสมอเปศเพียง พระเจิงเจ้าเจิงจี แต่งทำเปศหื้อเหมือนฤๅษี แล่นไปมีบ่ไก๋บ่ไกล จักหื้อกุมารเจ้ามาน้อมไหว้ มันฮ้องตักกล่าวกำงามว่า ต้านนี้ทำผิดกองก๋าน บ่เล็งบ่ค้านอันกูสั่งเต้า ดังลือเดมึงแต่งใจ๋เศร้า เอาสิบประกุลมาฮบยักษ์ กุณก้องดีกั๋นกูบ่ฮัก กูบ่หื้อมึงมา เจ้าสุวัตได้ยินยักษ์จ๋า ฮ้องพาบิดาฤๅษีปากตาน จึงจ๋ากัณฐักปี้ม้าจอนจานว่าปากนั้นแม่นปอหา กัณฐักปี้ม้าตอบถ้อยเจียรจ๋าควรพิจารณาเล็งหาถี่ถ้วน ว่าน้องจายเหยอย่ารีบจันจวน ผ่อตี้แต๊ก่อนเน่อแป๋ง กั๋นแม่นยักษ์แต๊ต๋ามันหากแข็ง หิมปากมันแดงแม่นยักษ์เน่อเจ้า สุวัตกุมารก้อยพัดไผเข้า หันต๋าแข็งแม่นคัก เจ้าราชบุตรหล่อเข้าดาบปัด ตัดขาดบั้นตกดิน กำปางนั้นยังหัวและตี๋น บ่จั้งบินติดต่อกั๋นได้ ย้อนพญายักษ์หากเข้าใจ๋ใบ้ กระตำปามาตะ หื้อเปื้อนว่าต๋นมึงนี่เป๋นพระฤๅษีเจ้าเจียงจี แต่งทำเปศหื้อเหมือนฤๅษี ลวดต๋ายแต่กี้ขอนผีกระด้าง กองกั๋นต๋ายไขว่ขว้างขวิดขว้าง ปางนั้นป้ายขึ้นเมือ จุมหมู่ลูกน้องมากมวลหลายเหลือ ฝูงเป๋นเจื้อเครือบ่ค้างสักผู้ กองกั๋นต๋ายวอดวายล้มลู่ แตกเป๊ปังไปก้าน แล่นสะสนเปียงฟ้าสะต้าน บ่ฮู้ว่าผู้ต๋ายยัง เจ้าแป้ยักษ์ป้ายก้านพ่ายผัง ย้อนว่าได้ฟังปี้ม้ากล่าวแจ้ง ติสะหนใดควรไปสังแสง จวนปี้ม้าแอ่วหาเมียว่าสายตี้ซ้อน แห่งน้องหื้อเสีย สายผัวเมียบ่ขาดกั๋นได้ สองหาจักไปเซาะหาใจ๋ใจ๋ มีตางใดบ่ฮู้ บ่ได้หันหน้าแม่ลากิ๋นกู้ หัวใจ๋ข้าบ่วาง เจ้าและม้าลัดป่าดงขวาง เซาะหาจ้องตางเดินเตียวต้องพาย เจ้นใดบ่หันแม่ลาหวังไว้ หลายปี๋หลายเดือนก็แล้ว เจ้นใดบ่หันปทุมมาหางแคล้ว บ่ปิ๊กไหวหน้าหาเมือง ยอดบุญเรืองบ่ลืมเสียได้ ยังปทุมมาเมียฮัก วิบากของหลังแสงสวยจ่องจัก โอยตุ๊กขังหื้อได้ผากปัด ลำบากใจ๋พาข้าเหม็งเล สองฮักผากไข้คา วรรณนาก่อนกำเต้าอี้ เต้านิวาสว่างลงก่อนแลนายเหย